ในช่วงเดือนกันยายนนี้ มันมีเกมให้เล่นเยอะเต็มไปหมดเลยครับ ไม่รวม Path of Exile ที่ผมกำลังฟาร์มอย่างเมามัน ก็จะมีพวก Metal Gear Snake Eater ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เพราะงั้นนับด้วย มี Lost Soul Aside ที่ถึงจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็น่าลองเหมือนกัน มี Hell is Us ที่ผมกำลังเล่นฆ่าเวลาอยู่เหมือนกัน เป็นเกม Souls ที่แปลกดี ไม่ค่อยเห็น Souls ที่มี setting ในยุค modern และเป็นไซไฟมากเท่าไหร่ ล่าสุดก็น่าจะสัก The Surge ถ้าเคยเล่นกัน แล้วก็แน่นอนครับ Silksong ที่ผมกำลังหัวร้อนกับไอ้ตุ่มแดงนั้น แทงทีไรก็พุ่งเลยตลอด มี Borderlands สี่ แฟรนไชส์นี้ผมไม่เคยแตะเลย ไม่รู้จะลองดีไหม แล้วก็ที่อยากเล่นมากที่สุด Dying Light The Beast ครับ ด้วยความที่ผมเป็นแฟน Techland และ Dying Light อยู่แล้ว การได้กลับไปเล่น Crane อีก ถือเป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้ครับ ก่อนจะปิดช่วงปลายกันยายนนี้ด้วย Silent Hill F พร้อมกับเปิดต้นเดือนตุลาคมด้วย Ghost of Yotei ซึ่งในบรรดาเกมมากมายนี้ครับ เกมที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจมาก แต่ยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่ เพราะโดนกระแส Silksong กลบหมด นั่นคือ Cronos New Dawn ครับ เกม Survival Horror เกมใหม่ของ Bloober Team ที่ทั้งธีม ภาพและบรรยากาศของมันดีงามมากๆ โลกล่มสลายในแนวโซเวียต ทำเอานึกถึง Stalker อยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับ นอกจากความดีงามในเรื่องความหลอนแล้ว ในส่วนของเนื้อเรื่องนั้น ผมว่ามันก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน Cronos The New Dawn สำหรับผม Survival Horror ถือเป็นหนึ่งในแนวเกมที่มันท้าทายมากๆครับ ไม่ต่างอะไรกับเกม Souls เลย สืบเนื่องจากที่ทั้งสองเกม มันมีการเน้นองค์ประกอบที่ทำให้เกมยากเหมือนกัน อย่างเกม Souls มันก็จะเน้นไปในเรื่องของ combat การต่อสู้ศัตรูที่มันยากมากๆ ทำให้ผู้เล่นต้องเรียนรู้ที่จะจดจำ moveset ของพวกมัน ขณะเดียวกันครับ Survival Horror พวกเขาไม่ได้ไปเน้นความยากในเรื่องนั้น แต่จะทำเกมให้มันยากยิ่งขึ้น ผ่านการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ผู้เล่นต้องชั่งน้ำหนักเอาเอง ว่าควรใช้หรือไม่ควรใช้อะไร มันจำเป็นจะต้องจัดการศัตรูทุกตัวไหม และควรลงทรัพยากรที่มีไปกับสิ่งใดมากกว่ากัน แต่ทั้งนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่า combat ของ Survival Horror จะง่ายนะครับ บางเกมมันก็ยาก บางเกมมันก็ง่าย เหมือน Souls นั่นแหละ ซึ่งสำหรับผม Cronos The New Dawn มันเป็น Survival Horror ที่ค่อนไปทางยากครับ และเน้นความเป็น Horror ความน่ากลัว จนมันไปคล้ายกับ Dead Space มากกว่า Resident Evil ในมุมมองผมนะครับ ที่ทางฝั่ง อาร์ อี เนี่ย มันจะค่อนข้างเน้นไปทางแอคชั่นมากกว่า เมื่อเราเทียบกับ Survival Horror เกมอื่น แต่ก็ได้ข่าวแล้วว่าภาคใหม่นี้ Requiem ทาง Capcom พวกเขาก็จะพยายามเน้นจุดความสยองขวัญมากขึ้นแล้ว ต้องรอดูต่อไปครับ ซึ่งจริงๆในด้านความสยองขวัญภายใน Cronos The New Dawn มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะตัวมันเป็นผลงานของ Bloober Team ทีมพัฒนาสัญชาติโปแลนด์ครับที่เชี่ยวชาญและโด่งดังในเกม Horror เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แม้แต่ก่อนช่วงปี สองพันสิบ ทาง Bloober Team จะเน้นไปทำพวกเกมลงมือถือซะมากกว่านะครับ พวกเกมเบาสมองผมใช้คำนี้ อย่าง Paper Wars ลองไปหาภาพดูได้ ทว่าช่วงกลางยุค สองพันสิบ นะครับ ประมาณปีที่ สิบสี่ สิบหก Bloober Team ก็ได้เปลี่ยนตัวเองครับ และพัฒนาเกม Horror เกมแรกของพวกเขา นั่นคือ Layers of Fear ที่หลังจากนั้นครับ พวกเขาก็ทำ Horror ออกมารัวๆเลย ให้กำเนิด Observer The Medium และ Blair Witch รวมถึงเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำโปรเจกต์ Remake Silent Hill ของ Konami ด้วยครับ อย่าง Silent Hill สอง ก่อนจะตามมาด้วย Cronos The New Dawn ตัวโปรเจกต์ Cronos นี้มันเรียกว่าเป็น Original Title ของพวกเขาเลยก็ได้ครับ ที่ไม่ได้มี Publisher เจ้าไหนมาเกี่ยวข้อง ซึ่งการพัฒนาของมันเริ่มต้นในช่วงปลายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ หลังจากที่พวกเขาพัฒนา The Medium เสร็จ ทีมส่วนหนึ่งก็ได้ถูกมอบหมายให้ทำเกม Cronos นี้ขึ้นมา ซึ่งสืบเนื่องจากที่ในตอนนั้น การพัฒนา Silent Hill สอง ของพวกเขามันเริ่มไปแล้วครับ ทาง Bloober Team เลยอยากให้ตัว Cronos มันมีความแตกต่างจากตัวเกมที่พวกเขากำลังทำอยู่ ใครที่เคยเล่น Silent Hill ทุกคนน่าจะทราบกันดี Silent Hill มันเน้นไปในด้าน Psychological Horror ผสมกับ Body Horror เล็กๆ แล้วก็มีความติดดินเข้าถึงง่าย ด้วยเหตุนั้นครับ Cronos ที่พวกเขาทำเลยหันไปในอีกด้านหนึ่งเลย ทำให้มันมีความเป็น Sci-Fi Horror มากขึ้น และผสานความเหนือจริง ความ surreal เข้าไปมากกว่าตัว Silent Hill และนอกจากนั้นทางทีมยังเลือกใช้ art style เหมือนกับภาพยนตร์ดังหลายเรื่องครับ อย่างเช่น Alien และ Star Wars ในสมัยก่อน ที่พวกมันจะมีงานภาพเป็นแบบ Retro Futurism หรือ Cassette Futurism ที่พวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยจะดูมีความอนาล็อก แต่ก็มีฟังก์ชันที่ทันสมัย ส่วนในด้าน setting ใครที่เล่นมาแล้วหรือมีโอกาสได้ดูพี่เอกหรือคนอื่นๆเล่น ก็น่าจะทราบกันครับว่า New Dawn เนี่ยมันเป็นชื่อเมืองแห่งแรกที่เราอยู่ ที่ตามเนื้อเรื่องแล้ว มันมีความเป็นคอมมิวนิสต์มาก ตรงนี้ทาง Bloober Team พวกเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองที่พวกเขาอยู่เลยครับ ย้อนกลับไปในช่วงยุค แปดสิบ ที่ในตอนนั้นเมืองของพวกเขายังคงปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์อยู่ และเพื่อให้ setting นี้มันมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ทาง Bloober Team เลยทำให้งานสถาปัตย์ภายในเกม ไปในทางทิศทางนั้นเช่นเดียวกันครับ เป็นงานสถาปัตย์ในแบบ Brutalist ที่ภายนอกจะดูดิบๆหน่อย ไม่ค่อยมีสี หน้าต่างน้อย ดูแข็งๆตันๆ เป็นการออกแบบที่เหมาะสำหรับอากาศหนาวเย็นของที่นั่นครับ ซึ่งถึงแม้จะเล่นจบไปแล้ว แต่เรื่องราวหลายส่วนของ Cronos The New Dawn มันจะยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ บางเรื่องไม่ได้มีคำตอบที่แน่ชัด ปล่อยให้เราไปคิดต่อกันเอาเอง ไม่ก็อาจจะเป็นการทิ้งไว้ เพื่อรอขยายต่อในส่วนเสริมหรือ ดี แอล ซี ต่างๆ หรือแม้กระทั่งภาคต่อครับ ทว่าจากที่เกมหลายเกมของ Bloober Team ไม่ค่อยมี ดี แอล ซี และณตอนที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่ มันก็ไม่ได้มีประกาศว่าจะทำ รวมถึงภาค สอง ด้วยที่อาจจะเร็วไปหน่อย เลยทำให้เราอาจจะพอคาดเดาได้ว่า Cronos The New Dawn จะไม่มี ดี แอล ซี ครับ ใดๆก็ตาม มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับมันเลย Cronos The New Dawn มี setting อยู่ภายในโลกอนาคตครับ ที่มนุษย์ได้พบกับเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ที่มันได้ทำให้อารยธรรมทั้งหมดล่มสลายไปนานแล้ว พร้อมกับมีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้น อย่าง Time Oddity ที่สามารถทำให้พื้นที่บริเวณนั้น มันผกผันนอกเหนือกาลเวลาปัจจุบันได้ มีแม้กระทั่ง Time Rift รอยแยกของกาลเวลาครับ ที่สามารถทำให้เราย้อนเวลากลับไปในอดีตได้ โดยตัวเรานั้นจะรับบทเป็นนักเดินทาง ที่ได้รับคำสั่งจากองค์กรหนึ่งหรือสิ่งสิ่งหนึ่ง เรียกกันว่า The Collective เพื่อหาทางช่วยมนุษย์จากภัยพิบัติที่พวกเขาให้ชื่อมันว่า The Change และจัดการกับเหล่าศัตรูที่คอยมาขัดขวางทางพวก Orphans โดยงานของเราคือการไปเก็บ Essence เป็นแก่นกลาง หรือตัวตนของผู้ชายคนหนึ่งนามว่าเอ็ดเวิร์ด เวเนสกี้ผ่านการใช้รอยแยกเวลาที่เกิดขึ้นครับ เพื่อเดินทางย้อนเวลากลับไป ก่อนที่ตัวภัยพิบัติมันจะทำลายทุกอย่าง หรือในช่วงเวลาที่เอ็ดเวิร์ดยังคงมีชีวิตอยู่ แล้วจึงค่อยนำตัวตนหรือแก่นแท้ของเขาไปอัปโหลดเก็บไว้ที่ The Collective ผ่านกระบวนการ Ascendance ถ้าให้เดาจากข้อมูลชุดนี้ ผมพอคาดการณ์ได้ว่าตัวภัยพิบัติที่เกิดขึ้น มันได้ทำให้มนุษย์ทุกคนเสียชีวิตไปแล้วครับ หรือไม่อาจเป็นมนุษย์ได้ ด้วยเหตุนั้นจึงเกิด Collective ขึ้นมา ที่เป็นเสมือนกับกล่อง มีไว้สำหรับเก็บตัวตน หรือจิตใจของมนุษย์เอาไว้ ให้มันกลายเป็นการมีอยู่รูปแบบใหม่ มีตัวตนอยู่ร่วมกัน Collective ที่ว่าก็น่าจะมาจาก Collective Consciousness ทว่าจากคำสั่งที่นักเดินทางได้รับ มันก็ทำให้เราพอทราบครับว่า Collective เนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์รวมจิตใจของมนุษย์ทุกคนบนโลก แต่มีเฉพาะแค่บางคนเท่านั้นที่ถูกเลือกให้เก็บไว้ อาจจะด้วยข้อจำกัดต่างๆ หรืออย่างอื่น หน้าที่หลักของเรา ก็คือไปนำจิตหรือตัวตนของผู้ที่ Collective เห็นว่าสำคัญ และมีประโยชน์มารวมเป็นหนึ่งเดียวกับพวกมันนั่นเองครับ ทว่าเรื่องมันเริ่มผิดพลาดครับ เมื่อระหว่างกระบวนการการอัปโหลดตัวตนของเอ็ดเวิร์ดเกิดขึ้น ตัวนักเดินทางดันได้ไปพูดคุยกับตัวตนของเขาครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องผิดพลาด และตามปกติเราควรจะเสียชีวิตไปแล้ว ทว่าตัวเราดันถูกช่วยไว้จากนักเดินทางอีกคนหนึ่ง เรียกว่าวอร์เดน เป็นผู้ที่มีหน้าที่คอยดูแลอุปกรณ์ต่างๆ ให้ อย่างไรก็ตาม การที่เราประสบกับเหตุการณ์นั้น มันก็ไม่ได้เสียเปล่าเสียทีเดียว มันทำให้เราทราบข้อมูลบางอย่างที่เอ็ดเวิร์ดรู้ เป็นเบาะแสที่อาจไขปริศนาต้นตอของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น โดยเหตุนั้นเพื่อหาคำตอบที่เหลือ ตัวเรานักเดินทางจึงตัดสินใจสืบสวนต่อทันทีครับ ตามข้อมูลที่เอ็ดเวิร์ดให้ไว้ ที่คราวนี้เธอจะต้องไปเก็บจิตใจของคนคนหนึ่งชื่ออาร์เธอร์เบรียกาผู้ที่เป็นเพื่อนของตัวเอ็ดเวิร์ดเอง จุดมุ่งหมายต่อไปของนักเดินทางมันคือโรงเหล็ก Steelworks ครับ ที่ตัวนักเดินทางต้องไปที่นั่น ผ่านการใช้รถรางใต้ดิน และเมื่อไปถึงเราจะพบว่าที่โรงเหล็กแห่งนี้มีร่องรอยของการติดเชื้อที่สูงกว่าที่แรกที่เราได้พบ และมีความผิดปกติเหนือธรรมชาติที่รุนแรงกว่าเช่นเดียวกัน หนึ่งในนั้นคือสิ่งที่ทำให้เกิดความผกผันของแรงโน้มถ่วงทำให้ตัวนักเดินทาง เธอไม่สามารถมุ่งตรงไปที่รอยแยกเวลาได้โดยตรง เราจึงต้องไปหาอุปกรณ์เสริมครับ Counter Gravity Boots ที่สามารถทำให้เราเดินบนพื้นผิวผิดปกติได้ ซึ่งเราจะได้รองเท้าคู่นี้มา จากร่างของนักเดินทางคนหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไปภายในโรงเหล็กดังกล่าว และเมื่ออุปกรณ์พร้อม นักเดินทางก็สามารถไปยังรอยแยกเวลาที่อยู่ณจุดสูงสุดของโรงเหล็กได้ ก่อนจะทำการโดดข้ามเวลา ย้อนกลับไปที่โรงเหล็กในยุค หนึ่งเก้าแป แปดสิบ ที่นั่นเราได้พบกับดอกเตอร์เวโรนิก้าครับหมอที่เดินทางมายังโรงเหล็กกับอาเธอร์เพื่อตามหาน้องชายของเขาเกเบรียลซึ่งการได้พบกับเวโรนิก้านี้มันก็ได้ทำให้ตัวนักเดินทางเกิดอาการปวดหัวครับเวโรนิก้าเธอเลยอาศัยจังหวะนี้หลบหนีไปได้ทำให้ตัวนักเดินทางต้องออกตามหาอาเธอร์ด้วยตัวเองที่ขณะนั้นเขากำลังอยู่ที่ออฟฟิศของหัวหน้างาน ซึ่งการเดินทางไปที่นั่นในครั้งนี้มันทำให้เราทราบว่าการระบาดมันเกิดขึ้นที่โรงเหล็กแห่งนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับมีผู้ติดเชื้ออยู่มากมายตามผนังของโรงเหล็กปรากฏเนื้อเยื่อปนเปื้อนและเรามีโอกาสได้เจอกับออร์แฟนขนาดใหญ่ตัวหนึ่งด้วย เมื่อไปถึงห้องทำงานที่นั่นเราได้พบอาเธอร์และเกเบรียลครับโดยตัวเกเบรียลเนี่ยเขากำลังอยู่ในกระบวนการติดเชื้อพอดีและกำลังกลายร่างในตอนนั้นอาเธอร์โทษว่าทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของพวกนักเดินทางครับที่ได้นำเชื้อโรคดังกล่าวมาจากอนาคตเพราะว่าตัวเกเบรียลเขาคือคนที่ได้พบกับนักเดินทางมาก่อนและไม่นานหลังจากที่ได้พบโรคระบาดมันก็เกิดขึ้นในสถานการณ์นั้นตัวอาเธอร์ขอให้เราช่วยน้องชายของเขาครับทำให้เราต้องเลือกว่าจะเก็บตัวตนของอาเธอร์หรือเกเบรียลไปถ้าเราเลือกอาเธอร์ essence ที่เราได้รับมันจะทำให้ปืนพกของเราแรงขึ้นขณะที่ของเกเบรียลมันจะทำให้ shotgun แรงขึ้นถ้ายิงโดนหลายตัวโดยหลังจากได้ essence หนึ่งในสองมาตัวนักเดินทางก็จะกลับมายัง terminal ครับเพื่ออัปโหลด essence เช่นเดิมทำให้เธอได้พูดคุยกับอาเธอร์ไม่ก็เกเบรียล โดยถึงแม้เราจะเลือกต่างกันแต่ใจความของทั้งสองก็ยังเหมือนกันครับนั่นคือโรคระบาดที่เกิดขึ้นมันได้ปรากฏขึ้นมาไม่นานหลังจากที่นักเดินทางปรากฏตัวมันได้มีนักเดินทางคนหนึ่งถูกทหารจับตัวไปด้วยเมื่อเราทราบเช่นนั้นเราจึงทำการตั้งเป้าหมายคนใหม่ครับดอกเตอร์เดวิดซีเบิร์ดเป็นผู้ที่รับผิดชอบดูแลนักเดินทางอีกคนหนึ่งที่ถูกจับตัวไปก่อนจะมุ่งตรงไปที่รอยแยกเวลาที่อยู่บริเวณโรงพยาบาล เมื่อเธอข้ามเวลามาตัวนักเดินทางได้พบกับเวโรนิก้าอีกครั้งหนึ่งครับและได้ทราบว่าตอนนี้เธอกำลังประสบกับปัญหาทั้งสองเลยทำข้อตกลงกันว่าหากตัวนักเดินทางช่วยเธอออกไปได้เธอก็จะบอกข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับนักเดินทางเช่นเดียวกันเพราะจริงๆแล้วเวโรนิก้ากับซีเบิร์ดทั้งสองเคยทำงานด้วยกันโดยในตอนนี้ตัวเวโรนิก้าเธอกำลังติดอยู่ในลิฟต์ครับไปไหนไม่ได้สืบเนื่องจากที่มันมีเนื้อเยื่อติดเชื้อเกาะติดสายพานไว้อยู่แต่เพราะเช่นนั้นมันเลยทำให้นักเดินทางไม่สามารถใช้ไฟเผามันได้โดยตรงตัวเวโรนิก้าจึงให้นักเดินทางใช้ยาพิษแทนครับเพียงแต่วิธีการนี้มันค่อนข้างยุ่งยากมากกว่าไฟเพราะมันไม่สามารถฉีดตัวยาพิษเข้าไปตรงจุดไหนก็ได้แต่เราต้องฉีดมันเข้าไปในใจกลางโดยตรงเมื่อทราบเช่นนั้นแล้วตัวเวโรนิก้าจึงให้นักเดินทางไปหาตัวยาต่างๆมาเพื่อทำยาพิษครับซึ่งเราสามารถหามาได้จากทั้งวอร์ดโรคระบาดรวมถึงห้องทำงานของเธอด้วยทว่าเมื่อได้ทุกอย่างมาพร้อมฉีดยาพิษเรียบร้อยแล้วเวโรนิก้ากลับขาดการติดต่อไปครับทำให้เราต้องออกตามหาทั้งเธอและซีเบิร์ดที่เป็นเป้าหมายเดิมซึ่งการออกตามหานี้มันก็ทำให้เราได้พบกับออร์ฟันขนาดใหญ่อีกตัวหนึ่งลักษณะเป็นสีดำคล้ายกับที่เราเจอในช่วงแรกและเมื่อผ่านมันมาได้เราก็จะได้พบกับเวโรนิก้าอีกครั้งหนึ่งครับลึกเข้าไปในชั้นใต้ดินและยังพบได้ว่าณตอนนี้ซีเบิร์ดเขาได้กลายร่างไปแล้ว การพบกันในครั้งนี้ครับได้ทำให้เราทราบหลายอย่าง อย่างแรกคือนักเดินทางอีกคน เขาถูกเรียกว่า The Pathfinder และเขาก็ไม่ใช่สาเหตุของโรคระบาดที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งยังทราบอีกด้วยว่าเดิมทีตัวเวโรนิก้าเป็นเป้าหมายที่ Pathfinder ต้องดึงตัวตนออกมา แต่เขากลับไม่ทำ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ในตอนแรกตัวนักเดินทางสงสัยครับว่าการขึ้นไปอยู่กับ Collective มันไม่ดีตรงไหน จนเราได้ทราบมุมมองของเวโรนิก้า เพราะเธอไม่ต้องการเช่นนั้น บางทีถ้าให้ไปอยู่แบบนั้น พวกเธอขอไม่มีอยู่เลยดีกว่า ไม่ก็บางทีมันอาจจะยังไม่สายไป ถ้าเรายังไม่ยอมแพ้ คำพูดนี้ประกอบกับตัวจิตใจที่อยู่ภายในร่างนักเดินทาง มันยิ่งทำให้เธอสงสัยครับ ตกลงแล้วทุกอย่างมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งโรคระบาดก็ดี เหตุการณ์ที่โรงเหล็กก็ดี รวมถึงตัวเธอด้วย ด้วยเหตุนั้นตัวนักเดินทางเลยทำการสกัดจิตใจที่เหลืออยู่ของซีเบิร์ตออกมาครับ เพื่อหาคำตอบต่อไป การมี essence อยู่ภายในร่างกายนานเกินไป มันยิ่งทำให้ตัวนักเดินทางประสบกับอาการหลายอย่างครับ ทั้งการเจ็บปวดทางกาย รวมถึงภาพหลอนที่เธอเห็นบ่อยครั้งขึ้น เสมือนกับว่าตัวตนของเธอ มันเริ่มหายไป ในตอนที่นักเดินทางกลับมาถึง Terminal ในตอนนั้นอาการเธอมันไม่ดีแล้วครับ วอร์เดนจึงต้องพาตัวเธอไปที่เวิร์กช็อปของเขาเพื่อระงับอาการ ทำให้เสียงของ essence ภายในร่างกายเธอสงบลง ทำให้เธอสามารถไปพูดคุยกับซีเบิร์ตได้ แต่มันก็ได้แค่คุยครับ เพราะตอนนี้ตัวเครื่องมันยังซ่อมไม่เสร็จ วอร์เดนบอกเขาลองทุกวิธีการแล้ว ใดๆก็ตาม การไปคุยกับซีเบิร์ต มันก็อาจจะทำให้ทั้งสองได้เจอกับสิ่งที่มันมีประโยชน์ ทว่าตัวนักเดินทาง เธอก็กลับได้เจอกับแองเจล่าแทนครับ คนรักของเอ็ดเวิร์ด essence แรกที่เราเก็บมา โดยตัวแองเจล่าเนี่ย เธอเป็นเสมือนกับร่างทรงครับ ทำให้เราได้คุยกับซีเบิร์ตอีกทีนึง จนได้ทราบที่อยู่ของ Pathfinder ซีเบิร์ตบอกว่าตัวเขาซ่อน Pathfinder ไว้ที่โบสถ์นอกเมือง โดยมีลูกสาวของเขาดูแล ทำให้นักเดินทางตั้งอลิซาลูกสาวของซีเบิร์ตเป็นเป้าหมายต่อไปทันที โดยก่อนจะออกเดินทาง ตัวเราก็ได้แวะไปบอกสิ่งที่รู้ให้กับวอร์เดนทราบด้วยนะครับ ทำให้ตัวนักเดินทางทราบเช่นกัน ว่า Pathfinder เนี่ยคือนักเดินทางแบบพิเศษ มีหน้าที่คอยเปิดรอยแยกมิติสำหรับใช้ในการเดินทางข้ามเวลา มาเลยพอหวังได้ว่าความรู้ของ Pathfinder อาจใช้ซ่อมเจ้าเครื่อง terminal นี้ได้ ซึ่งจากเรื่องนี้มาเลยทำให้เราพอมีทฤษฎีเกี่ยวกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นครับ พวก Time Oddity ที่เราเห็นปรากฏอยู่ทั่ว สิ่งพวกนี้มันอาจเกี่ยวข้องกับความต่อเนื่องของเส้นเวลาก็ได้ครับ ที่พอมีคนย้อนเวลากลับไป มันก็มีแยกออกเป็นไทม์ไลน์ต่างๆ Time Oddity มันอาจจะเป็นความไม่ต่อเนื่องกันของสองเส้นเวลาก็ได้ เส้นเวลาหนึ่งสะพานพัง เส้นเวลาหนึ่งสะพานไม่ได้พัง โดยเมื่อตัวเราไปถึงที่โบสถ์เราจะพบว่าที่นี่มันกลายเป็นแหล่งติดเชื้อรุนแรงมากๆครับ คือเวลามีภัยพิบัติ ถ้าเราไม่ไปโรงพยาบาล เราก็ไปโบสถ์ใช่ไหมครับ และเอริก้า เธอก็เป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อเช่นเดียวกัน เธอกลายเป็น orphan ขนาดใหญ่ครับ พยายามโจมตีเรา และเมื่อเราสามารถจัดการกับเธอได้แล้ว นักเดินทางก็ได้ดึงข้อมูลที่เหลืออยู่ของ Pathfinder ออกมาครับ และยืนยันคำพูดของเวโรนิก้า ทำให้ทราบว่าเป้าหมายสุดท้ายของเขาคือเวโรนิก้าจริงๆ พร้อมกับมีข้อความที่เขาทิ้งไว้ด้วย เนื้อหาประมาณว่า The Pathfinder เขาไม่เชื่อในภาระ ไม่เชื่อใน The Collective อีกแล้ว สิ่งที่พวกเขาทำตาม มันไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าช่วยมนุษยชาติเลย แต่มันเพื่อเติมเต็มความหิวโหยของ The Collective เองต่างหาก ด้วยการนั้นตัว Pathfinder เลยทำลายขัดคำสั่งของ Collective ครับ ด้วยการไม่สกัดตัวตนของเวโรนิก้า และนอกจากนี้เรายังพบด้วยว่ารูปร่างของ Pathfinder มันละม้ายคล้ายกับวอร์เดนอย่างน่าประหลาด ทั้งหมวก รวมถึงรหัสประจำตัวด้วย และเพื่อหาคำตอบต่อไป ตัวนักเดินทางจึงได้นำร่างของ Pathfinder กลับไปที่ Terminal ด้วยครับ ในตอนที่เรามาถึงเราก็พบว่าวอร์เดนเขาได้หายตัวไปครับ และมันมี Orphan จำนวนมากบุกเข้ามา นักเดินทางจึงนำร่างของ Pathfinder ไปไว้ที่เวิร์กช็อปของวอร์เดนก่อนจะเริ่มออกตามหาตัวเขา ซึ่งเราหาเขาไม่เจอนะครับ แต่ดันไปพบสิ่งที่มันน่าตกใจยิ่งกว่านั้น นั่นคือด้านหลังประตูห้องเขา มันมีร่างของเวโรนิก้าอยู่ เรื่องนี้ได้ทำให้อาการของเรากลับมา พร้อมกับวอร์เดนที่ปรากฏตัวขึ้น เขาได้เล่าทุกอย่างให้เราฟัง ทำให้ทราบว่าตัวเราณตอนนี้ มันเป็นผลพวงของการทดลองที่วอร์เดนทำขึ้นมาครับ โดยการนำ essence นำจิตใจของเวโรนิก้ามาฝังในร่างของนักเดินทางสักคนหนึ่ง จากที่ทั้งสองได้สนิทกันในช่วงอดีต เขาบอกว่าเวโรนิก้าเนี่ยเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวเขา โดยเหตุนั้นเขาจึงไม่อยากให้เธอต้องเป็นส่วนหนึ่งกับ Collective เขาไม่อยากให้เวโรนิก้าต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไป ความจริงแล้ววอร์เดนเขาก็คือ Pathfinder นั่นแหละครับ ที่เขาได้ทำการย้ายร่างมาร่างอื่น เพื่อหลบเลี่ยง Collective และเมื่อตัว Pathfinder พบว่าการทดลองของตัวเองไม่สำเร็จ ตัวเราไม่ได้กลายเป็นตัวเลียนแบบที่สมบูรณ์ของเวโรนิก้า มันก็ทำให้เขาโกรธมากครับ คิดว่ามันมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น ด้วยเหตุนั้นวอร์เดนเลยถ่ายโอนจิตตัวเองกลับร่างเดิม เพื่อย้อนเวลากลับไปครับทำการทดลองใหม่ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเห็นเช่นนั้น ตัวนักเดินทางจึงตามไปครับ และจัดการเขา อย่างไรก็ตาม ก่อนที่เราจะได้ปิดฉาก เวโรนิก้า เธอก็ปรากฏตัวขึ้น เธอห้ามไม่ให้เราสังหารเขาครับ เธอยังคงอยากช่วยมนุษย์อยู่ แต่เราก็ไม่เชื่อว่าสิ่งที่ Pathfinder ทำมันถูก เวโรนิก้าไม่ควรมีจุดจบแบบนั้น ทำให้เราต้องเลือกครับ ว่าจะปล่อยพวกเขาไป หรือจัดการกับ Pathfinder ถ้าเลือกปล่อยไปตัว Pathfinder จะพาเวโรนิก้าไปอนาคตนะครับ ทว่าเรื่องก็แย่ลงเมื่อมีการเปิดเผยว่าเวโรนิก้าเธอติดเชื้อครับ และณช่วงนั้นเธอก็เริ่มกลายร่างแล้ว ทำให้ Pathfinder ต้องจำใจ สกัดตัวตนของเธอออกมา ก่อนจะย้อนเวลากลับไปทำการทดลองดังเดิม ขณะเดียวกัน ถ้าหากเราจัดการกับ Pathfinder ตัวเราก็จะใช้อุปกรณ์ของเขาเปิดรอยแยก เพื่อส่งเวโรนิก้ากลับช่วงเวลาเดิมครับ ก่อนที่โรคระบาดจะเกิดขึ้น โดยที่ไม่ทราบเลยว่าเวโรนิก้าเธอติดเชื้อ กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โรคระบาดเนี่ยมันเกินควบคุม แต่ว่านะครับ ถ้าหากเราเล่นใน New Game Plus ในตอนจบ ตัวเราจะสัมผัสได้ครับ ว่าทุกอย่างมันเคยเกิดขึ้นมาก่อน ทุกอย่างมันวนเวียน ไม่มีจุดสิ้นสุด ไม่ว่ายังไงเวโรนิก้าจะโดน Pathfinder สกัดจิตออกมาทำให้ตัวนักเดินทาง ตัวเรามีตัวตนขึ้นมา เพื่อทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้น เป็นเหมือนกับพาราด็อกซ์ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดจบ ทุกครั้งที่เธอตัดสินใจ สุดท้าย loop จะเกิดขึ้นมาใหม่เสมอ ซึ่งเมื่อ Pathfinder ทราบเช่นนั้น เขาเลยยอมครับทำการส่งเวโรนิก้าเข้ารอยแยกไปพร้อมกับเรา เพื่อหาทางทำลาย loop ที่เกิดขึ้น โดยในตอนท้ายเราจะเห็นด้วยว่า หลังจากที่นักเดินทางตื่นขึ้นมา เราได้เรียกใครสักคนว่าเวโรนิก้าครับ จากเนื้อเรื่องทั้งหมดนี้มันทำให้เราเห็นได้ชัดเลยครับ ว่าพวก Orphans กับโรคระบาดที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่เนื้อหาหลักของเกมนี้ เพราะจริงๆของมันคือตัวเราต่างหากศัตรูที่เราเจอตลอดทาง มันเป็นเพียงแค่อุปสรรคที่ขัดขวางเราเท่านั้น ตัวเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับมันโดยตรง แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ผมว่ามันก็ยังพอมีค่าให้เราไปดูเรื่องราวของมันอยู่บ้าง ตัวโรคระบาดนี้มันถูกเรียกว่า The Change ครับ เป็นโรคระบาดการติดต่อสูง ที่ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกเมื่อราวธันวาคมปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง โดยผู้ที่ติดเชื้อในตอนแรกพวกเขาจะมีอาการไข้ขึ้น มีอาการเพ้อคุ้มดีคุ้มร้าย และมีความก้าวร้าวมากขึ้นด้วย มนุษย์ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตในช่วงระยะแรกของการติดเชื้อนี้ครับ แต่ถ้ารอดไปได้ ร่างกายของพวกเขาก็จะเกิดการกลายพันธุ์ และมีพฤติกรรมพยายามเข้ารวมกลุ่มกับพวกผู้ติดเชื้อคนอื่น เพื่อดำรงชีวิตแบบพึ่งพาอาศัยกันครับ ซิมไบโอซิส ซึ่งในช่วงนี้มันพูดได้เลยว่า ไม่มีการรักษาใดสามารถช่วยพวกเขาได้แล้วครับ แม้แต่จะผ่าตัดแยกออกมา บางทีเคสแฝดสยามยังง่ายกว่าเลยด้วยซ้ำ โดยจุดเริ่มต้นของโรคระบาดดังกล่าว มันมาจากโปรเจกต์หนึ่งครับที่เกิดขึ้นบริเวณโรงเหล็ก Steelwork ย้อนกลับไปในตอนนั้น มันมีปฏิบัติการขุดหลุมลึก borehole ขึ้นมา ในโลกความจริง มันมีการขุดหลุมลึกแบบนี้อยู่ทั่วโลกเลยนะครับ เยอะสุดจะเป็นช่วงตอนโซเวียต ซึ่งหลุมที่ลึกที่สุดมันคือโคลา Super Deep Borehole ลึกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เมตรครับ เท่าๆล่องลึกมาเรียนาเทรนช์เลย ซึ่งในเกมมันมีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นที่ New Dawn แห่งนี้ครับ เป็นโปรเจกต์ที่นำโดยชายชื่ออาซาคอฟ โดยพวกเขาสามารถเจาะลงไปได้ลึกมากกว่า สิบสี่ กิโลครับ ทว่าความร้อนและแรงดันที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ระเบิด ฆ่าชีวิตพนักงานมากมาย จนเกิดเป็นเรื่องเล่า Well to Hell เรื่องนี้เป็นสิ่งที่มาจากเรื่องจริงนะครับ Well to Hell เป็นตำนานเมืองในแถบภูมิภาคไซบีเรีย เกี่ยวกับหลุมลึกเหมือนกัน ที่เชื่อกันว่าหลุมที่โซเวียตเจาะมันลึกไปถึงนรกเลยครับ บางคนเชื่อว่ามันมีเสียงกรีดร้องดังออกมาจากหลุมนั้นด้วย ภายในตำนาน ผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้ คือชายที่ชื่ออาซาคอฟด้วยนะครับ ทว่าภายใน Cronos มันน่ากลัวยิ่งกว่านั้นครับ เพราะนอกจากการระเบิด มันจะทำให้พนักงานเสียชีวิตแล้ว มันยังไปปลดปล่อยเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสโบราณจากด้านล่างด้วย สิ่งที่ทำให้เกิด The Change มันอยู่ใต้โลกของเรามานานมากแล้วครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากการทดลอง ไม่ได้มีใครสร้างขึ้น แต่มันถูกปลดปล่อยภายในเหตุการณ์ระเบิดนั้นต่างหาก สามารถพูดได้ว่าผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นโชคร้ายยิ่งกว่าครับ เพราะพวกเขาได้ติดเชื้อโรคจากด้านล่าง ทำให้มีไข้ เจ็บป่วย หนาวสั่น ไม่อยากอาหาร เห็นภาพหลอน เจ็บปวดตามแขนตามขา จนกระทั่งสูญเสียการมองเห็นไป และหลังจากนั้นตัวไวรัส The Change มันก็ได้แพร่กระจายไปสู่พนักงานคนอื่นๆครับที่ได้เข้าใกล้กับที่เกิดเหตุ หรือไม่ก็สัมผัสกับตัวผู้ป่วย และเรื่องยิ่งแย่ลงด้วยความที่ New Dawn ตอนนั้นเป็นคอมมิวนิสต์มันเลยทำให้ผู้ป่วยถูกจับทดลองทดสอบต่างๆนานาจนสุดท้ายครับก็กลายร่างเป็น orphan สาเหตุที่พวกเขาถูกเรียกว่าเด็กกำพร้า มันเป็นเพราะว่าสัญชาตญาณแรกของพวกผู้ติดเชื้อหลังกลายร่าง ก็คือพยายามกลับไปรวมกับใจกลางต้นตอของโรคที่ Steelworks ครับ ซึ่งผู้ที่กลับไปไม่ได้ ก็ต้องตระเวนอยู่ทั่วเมือง New Dawn คอยหาโอกาสรวมตัวกับ orphan ตัวอื่นไปเรื่อยๆ ส่วนในเรื่องของยารักษาภายในตัวเรื่องไม่ได้พูดถึงส่วนนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ คาดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไปไกลเกินกว่าจะหาทางรักษาแล้ว สิ่งที่ใกล้เคียงที่สุด มันคือยาพิษที่นักเดินทางทำตามคำบอกของเวโรนิก้า การระบาดของ The Change มันเกิดขึ้นเร็วเกินไปครับ จนทำให้ตัวเธอและซีเบิร์ดไม่สามารถทำอะไรได้เลย ซึ่งขณะเดียวกันตัว Pathfinder เนี่ยเขาก็ถูกส่งมาจากอนาคตใช่ไหมครับ เพื่อสกัดจิตของเวโรนิก้าตามความต้องการของ Collective ซึ่งขณะที่เขาตามหาเธอที่ Steelworks เกเบรียลก็ได้ไปเห็น Pathfinder เข้าทำให้เขาเชื่อว่าโรคระบาดที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของนักเดินทาง และเมื่อตัว Pathfinder พบเวโรนิก้าแล้วเขาก็หลงเธอครับ สงสัยเกี่ยวกับเป้าหมายทุกอย่างและการมีตัวตนของตัวเองทำให้ทั้งสองสนิทกันมากขึ้น และตัว Pathfinder ก็มีความหวัง เชื่อว่าเวโรนิก้าเธอจะสามารถช่วยมนุษยชาติไว้ได้ทว่าตัวเธอก็ติดเชื้อครับ หวังสร้างร่างก๊อปปี้ของเวโรนิก้าเพื่อที่สักวันหนึ่งเธอจะสามารถหยุดยั้ง The Change ได้ เกิดเป็น loop แบบที่ผมได้เล่าไป ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ loop ที่เราเล่นมันเป็นครั้งที่ สามร้อยสิบเก้า ที่ Pathfinder พยายามชุบชีวิตเวโรนิก้าขึ้นมา ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลโดยสรุปของ Cronos The New Dawn ครับ อย่างที่บอกเลย มันยังมีหลายอย่างที่ยังไม่ถูกตอบ หลักๆก็คือตัวตนจริงๆของ Collective ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ เราเลยต้องไปรอดูครับว่าตัว Cronos จะมีภาคต่อ หรือ ดี แอล ซี ส่วนเสริมอะไรไหม และถ้ามีเขาจะเล่าประเด็นไหน ต้องรอติดตามกันต่อไป ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครมีตัวละครจากหนัง การ์ตูน หรือนิยายเรื่องอะไรอยากให้ผมลองทำ สามารถคอมเมนต์หรือไปโพสต์ใน Discord ก็ได้ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.